สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทั้งช่องปากณัฐพลนะครับพี่น้อง ตอนนี้เฮาอยู่หลังเวทีครับ มาฮอดในงานแล้วมื้อนี้ทำการแสดงอยู่อำเภอขุขันธ์ครับ วัด วัดปราสาทบ่หรือวัดอิหยังบุพี่น้อง เดี๋ยวจะพาเลาะเบิ่งหลังเวทีครับมื้อนี้อำเภอขุขันธ์ลำศรีสะเกษสามมื้อครับเมื่อคืนนี้ลำอยู่ เอ่อ กันทรารมย์ครับ มื้อนี้ขุขันธ์มื้ออื่นอยู่ราศีสไลย ตอนนี้เฮามาฮอดหลังเวทีแล้วครับพี่น้อง หลังเวทีก็สิโล่งๆแหน่จั่งซี้ล่ะครับ ตอนนี้ก็กำลังเอาขนเอาหยังลงนะครับ ทีมขนทีมหยัง ทีมขนก็กำลังเตรียมขนลงนะครับ นี่ก็เป็นเต็นท์พระเอกนางเอก เตรียมไว้สำหรับผู้ที่เพิ่นกางเต็นท์นะครับเดี๋ยวสิให้เบิ่งครับพี่น้องบรรยากาศหลังเวที ครับพี่น้องนี่เป็นบรรยากาศหลังเวที นี่ก็สิเป็นเต็นท์นะครับ เต็นท์ไผเต็นท์มัน นี่เต็นท์พระเอกติ๊กพระเอกเบนซ์ อันเต็นท์พระเอกเต้ย นี่เด้ผู้ดูแลเพิ่นครับ ผู้ดูแลผู้ อั่น <coughs> จัดการความเรียบร้อยให้ ครับประมาณนี้นะครับผม หัวเพิ่นก็มัดไว้แล้วเรียบร้อย ชุดเพชรครับพี่น้อง ประมาณนี้เลย เครื่องแต่งตัวนะครับ ทีมขนก็กำลังสิเอาขนลงเตรียมลงนะครับผม ทางพี่ก็เป็นแผนกจอครับนี่พี่น้อง พาเลาะเบิ่งเต็นท์หมอลำก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย โอเคนี่น้องๆแดนเซอร์ก็กำลังจัดเตรียมยกของยกหยังเจ้าของมาลงนะครับผม เตรียม นี่เป็นเต็นท์พระเอกสดครับ พระเอกสดนำชัยครับ เต็นท์นี่ นี่เป็นเต็นท์ใหญ่เต็นท์หมอลำครับ พี่น้อง ยังบ่มีไผมาครับตอนนี้ ยังบ่มีไผตื่นอยู่ครับพี่น้อง หลังเวทีบ่ทันมีไผมาครับ ทางนี้เป็นเต็นท์อุปกรณ์ เป็น prop ต่างๆนะครับ เป็น prop สำหรับงานโชว์ครับทางนี้ เป็นหัว เป็น prop ต่างๆนะครับ มีคุประจำพร้อม ไว้แผ่เงินพี่น้อง <laughs> นี่ครูเอกครับ เพิ่นเป็นผู้ดูแลรถคันนี้ครับ ดูแล
ต้นไม้ประจำตำแหน่งค่ะ
<laughs>
เรื่องในเรื่องตะปาสีต้น
จ้า
โพเงินโพทอง
<laughs> บัวเงินบัวทอง มันต้องเป็นต้นจวงเด้
ไว้
โอ้บ่แม่น
นั่น
กูรู้นางอ้ว
คุณรู้นังว่านี่โพเงินโพทอง
โอ้เต <laughs> ครับพี่น้องนี่พอเพิ่นก็เตรียมลงมาแล้วเรียบร้อยครับ หลังเวทีก็สิประมาณนี้ค่ำๆจักหน่อยก็สิ ต่อไฟมาเตรียมของไผของมันมานะครับพี่น้อง ประมาณนี้ครับผม หน้าตาบ่ซื่นบ่บานแท้น้อ แม่เจ้าสิไปไส
ย่างร้านค้า
ให้ได้พาไปเลาะร้านค้าครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง <laughs> ทางช่องบางณัฐพลครับ <laughs> บรรยากาศภายในงานครับพี่น้องมาฮอดในงานแล้ว <coughs> กำลังสิพากันไปเลาะ หาแนวกิน เพิ่งพี่น้องมาปูสาดไปละ เตรียมปูสาดไป ไผขยับยังน่ะ
จับซี่เพิ่น
ไผขยับถึกจับสีเพิ่นนะป๊าดข่อยไปย้ายสาดเพิ่นก่อนนะ <laughs> ไผขยับถึกจับสีครับพี่น้อง <coughs> ไผขยับถึกจับสีเพิ่นว่า <laughs> อืมเกิดการย้ายสาดกันแล้วทางพุ่นพี่น้อง ภายในงานครับ ฮอดงานแล้ว เวทีก็พุ่น เวทีก็แล้วแล้วครับพี่น้องทางหลัง พาไปเลาะหาแนวกิน เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งพุ่นโซนทางแนวกินครับพี่น้อง ครับพี่น้องนี่เป็นโซนแนวกินครับ โซนร้านค้าร้านอาหาร ร้านค้าก็หลายหลาย หลากหลายครับร้านค้าก็ได้พี่น้อง ปิ้งปลาดุกปิ้งอันนี้เป็นตาแซ่บแต่มื้อนี้พี่น้อง
เป็นปิ้งตับตับ ปิ้งพันใส่นี่เลย ยังบ่สุกมัน
มีว่าใส่เกี่ยวไม้ไรบ่ดีมันสิมีเด้อเพียโป
ไม่จักบาทแล้วเนี่ย
ครับพี่น้องเบิ่งเฮียดอน เฮียดอนครับมาซื้อแนวกินครับพี่น้อง
เอามานั่นซื้อร้านเราอยู่ใส่ย่างซุ่มบ่ มื่อนั้นกินร้านเจ้าอยู่ใส่มือทุกข่อยร้านมีย่างซุ่มบ่
ได้ปิ้ง
แม่นแม่น
ข้อยอยากกินน้ำหวานน้ำ อิหยังจั่งซี้นะ พี่น้อง แต่ว่าหาเลาะเบิ่งก่อน มีมักใส่เกี้ยวไม้ไหลบ่ดีมันสิมีเด้อพี่ว่าโท
เนี่ยขนมก่อนโบราณดอก
ขนมอันนี้ครับพี่น้องเป็นขนม ย่างมือก่อนครับ ร้านค้าก็เพิ่งจัดครับพี่น้อง ก็สิประมาณนี้ครับพาเลาะร้านค้า พาหาซื้อแนวกินกันครับพี่น้อง เฉาก๊วยนมสดก็มี เอาเฉาก๊วยนมสดก็น่าเอาเฉาก๊วยนมสดนะครับแม่ ครับ เฉาก๊วยนมสดก่อนครับพี่น้อง อยากกิน ซื้อแนวอยู่แนวกินกันครับวันนี้พี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อครับพี่น้องเด้อฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ